สวัสดีครับผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ เห็นผักตบชวาเหล่านี้ไหมครับว่ามีจำนวนมากมาย กีดขวางสัญจรและการไหลเวียนของน้ำทำให้น้ำเน่าเสียขนาดไหน ซึ่งคำว่าผักตบชวาใช้คำว่า water hyacinth อย่างเช่นผักตบชวากีดขวางการไหลเวียนของน้ำก็คือ water hyacinth can block water flow แต่วันนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.มีวิธีแก้ปัญหานี้ให้พวกเราทุกคนแล้วนะครับกฟผ.ได้วิจัยและพัฒนาเรือกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยวัชพืชลอยน้ำที่บดจนละเอียดแล้วสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ รวมไปถึงผลิตเป็นปุ๋ยมอบให้แก่ชุมชนโดยรอบกฟผ.ไว้ใช้งานต่อไปนะครับ ซึ่งคำว่าปุ๋ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าพุยเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ต้องใช้คำว่า fertilizer fertilizer อย่างเช่นคุณสามารถทำปุ๋ยจากวัชพืชได้ก็คือ you can make fertilizer out of weeds เรือลำนี้สามารถช่วยกำจัดวัชพืชลอยน้ำได้มากถึง สองหมื่น กิโลกรัมต่อชั่วโมง ด้วยกระบวนการกำจัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือวัชพืชลอยน้ำที่บดละเอียดเนี่ยจะถูกพ่นเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่ไม่เป็นอันตรายก่อนที่จะดำขึ้นฝั่งนะครับ ซึ่งต่างกับการพ่นยากำจัดวัชพืชที่จะทำให้เกิดสารเคมีตกค้าง และมีผักเน่าเสียจมลงใต้น้ำนะครับ นวัตกรรมนี้ช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคของชุมชน แถมยังช่วยแก้ไขปัญหาคมนาคมทางน้ำอีกด้วยนะครับ ซึ่งการคมนาคมทางน้ำก็จะใช้คำว่า water transport อย่างเช่นหลายคนใช้ระบบคมนาคมทางน้ำในกรุงเทพ Many people use the water transport system in Bangkok คราวหน้าเราจะพาไปดูอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กับวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ